สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสได้มาทั้งภาคอีสานนี่ครับทั้งหนองบัวลำภูพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิมา สามาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวสิไป หาจับปลามาปิ้งมาก้อยสู่กินพี่น้องไป ติดตามกันเลยครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe คือเก่าไปลุยกันเลยครับเอ้า
ฟากต่อทั้งพุ่นสู้ไปฟากต่อทั้งพุ่น
บ่หว่านเตี่ยลากเอาเตี่ย
เขาสิลากเอา
น้ำเพียงนั่นเตี่ย
เดี๋ยวย่างมึงดีๆก่อน หาเทียโตผมเดี๋ยวเอาลงมา
มันสิมีเป็นมอง
ลาดลงเลย
มันสิมีเป็นมองเลิกของตื้นอยู่
เนี่ยมวยเชียร์ด้วยนี่กองเชียร์
อยู่น้ำบักขึ้นน้ำมองมันเป็นหลุมนั่น
กองเชียร์ บ่ได้หว่านเด้อพี่น้องลากใส่เลย ลากเอาเลยครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าสิได้ ตัวน้อยตัวใหญ่ปานใด นี่ครับบรรยากาศทางอีสานเฮาพี่น้องบ้านๆ
เดี๋ยวว่าเขาพี่
เนี่ยเขามองง่าไหมเด้อมองปลาหลายไหม
เขาเนี่ย
ง่าไหมเด้อปลาหลายไหม
งาไม่นี่แล้วก็เอาเข้ามุมนี่แล้วก็เสียมาเสีย เล็กกินก่อนเด้อจะเข้าไรเด้อ
ปลาในสานี่แหละพี่น้องหาเอาปลาในสานี่แหละครับไป มาลุ้นกันว่าสิได้พ่อ โลบ่มื้อนี้ เงินนายพรานเฮาเต็มน้ำเลย แต่ว่าปลาสิเต็มน้ำบ่ <laughs> เอ้าน้ำเลิกปานนั้นติ
บ่เลิกคนมันเที่ยง
โอ้ได้แล้วตัวนึงอ่ะ
มาจากป่าเพื่อเปล่า
ได้เพิ่นเดี๋ยวใส่
แน่นอนเถอะ
เดี๋ยวเอาที่ก่อนที่
จับปลา
โอ้ปลาโดดอยู่น่ะ
อยู่ตีนเข้าไปเด้อครับ อ้าวผู้ใดมาดักหนูเข้าไป ลงใส่รถนี่
คือว่าอย่างนี้
ลงใส่เลยแค่นั้น
กับพ่อวะไว้คน
หาลงนี่ นี่เลย
เดี๋ยว
ถ้างั้นก็ไปเริ่มต้นตรงนี้
รวบลูกหัวเข้าไปเนี่ย
โอ้ทั้งนึงว่าท่านเอาแหลงอยู่ไหมทั้งนึงงมเลยไหม
ก็อย่างนี้ ก็หี
เอาวางลงเลยลุยไปเนี่ย
เลยละครับเลยครับโอ้ป่ายืนนั่นอยู่ใน
ไปทาง
อยู่ใน
เอามันบ่ออกไปเลยหรือ ไล่บ่ออก
กินกูดิ วันคู่ป่าได้ดิข้างนี่ บ่ไม่กะมันต้องคู่อย่างสักอย่างนี่ ได้บ่
เห็นไหมจกออกจากถุงเฮียถุงว่ะ
ไปยัง ปักมือไหม
โอ้ยมึงก็ทักกลางไว้ให้กูเนาะ ผักมึงเอ้ยสันหลังมาดีสิก็พามือกูแหม
ได้ล่ะ
เอาไม้นี่ออกด้วยนี่
ไม่ยัง
นี่เห็นมั้ย
ดุ้ง
น้าใส่ น้าใส่อัน น้าใส่อันกุ้งเพิ่นเด้อน่ะ
เห็นป่ะบ่นี่แม่อยู่ตีนกูนี่มาป่านี่ตัวนึง
ปลายังเกิมปลานิลเด้อ
ปลานี้น่ะ
เอาปลาอีสบก็บ่เห็นว่าปลาที่เขาไปปิ้งไหมเอาอยู่ไสไปปิ้ง
เอาอยู่พี่เอาอยู่ดอนนี่
พี่ นี่แม่
มันเฮ็ดโคโลอยู่ดอกปลาเนี่ยปลาขี้งูนี่
เอาเหยียบไปมันคือกังขอนไม้นี่ตัวเต้
แม่น
เอ้กัง เอา
เตะ
ตัวใหญ่ก็โมอยู่ตัวนี้
โอ
อุ้ยส่งได้บ่เว้ยส่งได้บ่ส่งได้บ่
้
บอกเงี้ยอย่ามาถือว่า
บังหูได้ไปนั่ง
ว่าที่หน้าเขาเพิ่นว่าดีว่านะ
เออท่านได้ครบคนอยู่แล้วผู้ใดท่านได้ไรนะหมู่ บ้านนี้เนี่ย
เอายกขึ้นยกขึ้นไปงุ้มใส่ผลรถ
ว่าได้จักหนังวะ
ที่หนังแล้วครับ
สี่สี่สี่
นี่ต้องลากไปไกลกัน คันเดียวปลาขี้งูนี่ไล่ออกจากเนาะเลย
เดี๋ยวเอาไปผมโง่กัน
ว่าเผื่อครับขอบสามมีหอดพริกเลยพี่น้องปลูกพริกไว้พร้อม นี่ครับ ปลูกพริกปลูก อู้ฮาร์ดมันสุกหรือยังเนี่ยไปดูสิ หึ อู้ สุกป่ะวะ เห็นสุกแล้วมั้งเนี่ย หึสุกแล้วฮาร์ดเนี่ย ฮาร์ดสุกแล้ว นี่ แล้วพี่น้อง นี่แหละครับกินที่อยากนี่ยังกระบอกอึดครับพี่น้องมีบ้านเฮา
เอาของมุมเนี่ย
เดี๋ยวผมยูทูบมันเอ้ยอู้เนี่ย กินดูอู้ ใช้ได้แล้ว หอมหวาน ลองฮัดจับดิ นี่ เห็นปะ นี่พี่น้องโอ้ โห พี่น้องหอมหวานรับประทานง่าย โอ้หอม
น้ำไอ้เลยคนของน้ำ
กินแบบนี้เลยพี่น้อง
เนี่ยนี่ไทย
คือมือหาจีหกจีแล้ว
เต็มให้หน้าหุ่นมีแต่เดียวนะครับปู๊เป็นเจ้า ว่าแม่นเบิดเลยเนี่ย ที่หากินแตะหมากสุกๆมันพี่น้อง
โอ้โห
พอมันตีแห้งแล้วเนาะ
เบาไหมคือว่าจี
จะเป่าไหมเนี่ย โอ้ตัวไหน
เฮ้ยรู้จักแมนไหม
มีแม่ละโลบ่ได้เนี่ย
ตัวนี้ยังใต้ตีนนี่แหละ
ฮะ แม่ละโลมีบ่
มันบ่มันมีแต่มันหาบ่ได้
เออ โอ้โห
มันได้ประมาณนั้นตัวไอ้ห่านี่
เบิ่งลิ้นรู้ลิ้นกันบ่นี่
นี่วะ มันจะซุ่นนะ มันจะซุ่นในสุบาทนะ ส้มมากสิเป็นปลานิ่นก่อนจังหวะนี้
ส่วนมากสิเป็นของเขา ของเขาคือบ่ซูนคือตีนเชียร์คือกัน
เอาปลาชิงโง่ป่ะเนี่ย
เอาอีกแล้ว ลูกแม่น้ำโขงนะ
ให้หมด
แน่นอนเลยว่ะได้ไปทีละ
มันเหยียบต่อไม้เด้ เฮ้ย
ได้บ่เตา
มันเหยียบเมาไม้เด้
ปลาชิงโง่บ่ ปลานิ่น
พูดเลยเหยียบสู้หาง
เสือหาง
ก็ซุ่นเราเดี๋ยวว่าหมอเนี่ยโอ้โห
แล้ว
ไปใส่ เอาไปเป่า เอาใส่
อย่าปล่อยถุงแยงนะมึงอ่ะ
อย่าปล่อยอย่าปล่อยอันนี้ในถุงเด้ออย่าปล่อยอันนี้ในถุงเด้อ
ปลาปลาเป่าย่างไปเนี่ย
เดี๋ยวปล่อยถุงแยง
ปล่อยอันนี้ในถุง
ตีมเนี่ย
งุ้มป่าห้าเดือน
ไว้เด้อ
งุ้มป่าแล้วปล่อยถุงบ่ไหวเนี่ย
เลี้ยวห้าเนี่ย ใส่ตัวปลา
จักยีไปเดี๋ยว
แล้วมาไอ้ถือไป
ปล่อยถุงปลาไว้เรียวปลาตัวเดียว
ไปพูดว่าหน่อยเอาไหม
เออ
ไปพูดนะ
ไป
เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวปลาตัวนี้ก่อน
หามันก่อนหามันก่อนหามันก่อนเจ๊ได้
เดี๋ยวสิวัดตัวเตี้ย
เออ
เดี๋ยวมันจะว่า
เอาสิว่าเฮ้ออีกแล้ว
คนตัวมันอีกเนี่ย
ปลาตัวเดียวปล่อยปลาเนาะ ฐานตายได้แล้วแม่ มุดบ่3-4 บาทเลยปล่อยปลาตัวเดียวไม่ไหม นี่จมวะปลานิ่นบ่ ปลายังบ่
เบิดแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
หลายตีนมัน
เอายก
ขาดไปแล้วเมีย
โอ้ปลามันอยู่ใต้หินเนาะ
ขาดไปแล้ว
ก็ไล่ออกเกิดจาก
โอ้ตายเพียเต็มตีนอยู่เพีย
บูตะปูเตี้ย
<laughs>
เต็มอยู่เพียเนาะมันอยู่ใต้หินนะ
ตะปัว เต็มตีน
เดี๋ยว เดี๋ยวหาปองเอาออกกัน
ไปยัง
โอ้ยมีตัวเดียวดีบ่
นะครับยืนดิมันไม่ลึกนะลองเอาตีนลงดิ ลึกไหมน่ะ
โอ้ยเอาผัดบองง่ายๆเป็นอย่างเฮ้ย
ไปยังอันนี้
นิดหน่อย เอาไหม
น้อยน้อย
โอ้ได้สามได้หลายหนังแล้วพี่น้อง
ไหนนั่งนะครับ
ใกล้จะเศร้าแล้วเนี่ย
แต่ว่ามันมีแต่ป่านิดเดี๋ยวหาป่าตีโง่กัน
โอ้ทึ่งหินตัวนี้
ไม่เห็นเราค่อยๆเหยียบเอา
หัวเต็นนะโมเต
ไม่ มีถ่วงเหียนนะกูลากมากครับ
มันสั่นว่าสิงมใส่หินติเนาะ
มีบ่มีบ่มี
ลูกไส้โอ้ยไปดูไปทางวะ
มื่นปลานี่
เตี้ย
ดูข่อยดูข่อย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อบ่คือบ่คือเดี๋ยวค่อยไปไล่ญี่ปุ่นหรอก
บอก
ค่อย
ไปเหือเด้อ
ล้างเปลงค่อยไปไล่
อะไรตัวหนึ่ง
ปลาก็โอ้หลุดแล้ว
จับจะหลุดไป
หลุด
หลุดเข้าในแหป่ะ
ยา
เน็กอีก
น้ำบ่ลง
เฮ้ยไปยัง
ย้อนเนี่ยเน็กอีกย้อนเนี่ยแหบ่
เออ
โอ้โหเบิ่งเด้อปลายังกัน
อะไรเนี่ย
ลงแหม มันน้ำบ่ลงแหมเอา
ปลานวลจันทร์ตัวนี้เห็นป่ะ
เอาพอได้กินกับพ่อเด้อที่เหลือก็ปล่อยมัน
นวลจันทร์ เอาไปคัด
มันสิไหลแห้งโพด
เอาไปคัดเอา
ไปคัดเอา
เอาขึ้นไปสักวัน
โอ้เพีย
กินแล้วไปคัดเอา
จับใส่
เอาขึ้นมาเบิ่งดูตอนเนี้ย
จับใส่ถุงด้วยเอา
ปวด
ตัวนึงเอาเนี่ย เอา
ว่าเอาแท้แล้วครับเนี่ยแน่นอนเป็นไห้ปะ
เอาแมว
เดี๋ยว
มวยทะเลไหม
นี่ป๊อป
โอ้
โอ้ย
บักไงน้ำแสง
เอ้ยบักใหญ่นะส้มแสงเหรอ
รุ่นนี้สามตัวกันแล้วนี่ไหม
บักอักเลยครับบักอัก
สามตัวอิ่มเลยเนี่ย
มับ
เอาละบัดนี้มา
เอายกถุงขึ้นมาดู
เอาแล้วครับบักเล็ก
มับ
เอาละพอกินแล้วครับบัดนี้
เอาแล้วนะ เอาแล้วคุณนะคุณนะ
ครับอีกแค่ตัวสองตัวนะ
เอา
ได้เห็นแต่ขามาพุ่นเนี่ย
พี่น้อง
อ่ะ
อีกตัวสองตัวก็สิพอกินแล้ว เอาละ
เอาทั้งเพียงนะบาดเนี่ย
แม่มาหมุนผักหมุนเนี่ยแต่ละ
ไม่ปะ
เอ้ยดึงหูขึ้นเตะ
ฮะ
ได้ล่ะ
ได้ปะโอ้
เจ้าเก่า
เจ้าเก่า
โอ้บ่ต้องกินดอกโอ้ยปลาคอเอาอยู่เอาอยู่มาเด้
โอ้ปลาคอปลาคอ
ได้ปลาคอซะ
ปลาคอเอาอยู่ปลาคอไง
เอาอยู่ที่ปลาคอ เฮ้ยปล่อยปล่อยมันไงซะ
โอ้ยปล่อยมันยังไหนมันกินปลาน้อย
เจ้
ปลาคอกินปลาน้อย
เจ้
เอาเฮ้อไปเด้อยากว่ากิน
เอาเลยสิ
เดี๋ยว
แล้ว
เอาอีกกัน
เนี่ย คู่มันเตี๋ย
เอาคู่ไว้กัน
ตัดไปจังหวะฟักเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เอาถ้วยเลย
เอาจักตัว
เอาถ้วยโอ้ปลาคอ
แม่นบ่
ปลาคอเถอะ เอาไหมเอาไหมแม่มวยอันเนี่ย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวกูจะปลานี้ออกก่อนโอ้ย้
โอ แบบนี้นะ
ปลาคอมันเข้าไปพี่
โอ้ย โอเค
ปลาคอเข้าไปอย่างนี้
เดี๋ยวไปคัดเอาเด้อ
ไป
เอายกคือเบิ่งด้วยนั่นปลา
นะครับ
โอ
โอ้้ยพอเลยอยากได้กินนี่ละพี่น้อง
พอได้ปนอยู่ที่
ไปคัด
ปนเดียวเจ้
ได้ปนอยู่เดี๋ยวจีไปคัดทั้งทั้งอีกเทียนึงครับ
เดี๋ยวได้ปนเดียวเนี่ย ว่าได้ปนเนี่ยพี่น้องเพราะว่า
พอได้ปนอยู่
เอา
พอได้ปนอยู่
ครับเดี๋ยวไป โชว์ผลงานข้างบนอีกเทียนึงครับ
เดี๋ยววันนี้พี่น้องเขาจะไปเฮ็ดตั้งแต่กินไปติดตามกันบ้างครับกินแบบบ้านๆเขาพี่น้อง
ว่านี่แม่เป็นนกันไหม มันน้อยไหม
เนี่ย
เนี่ยดูสิ
พี่น้องเขาจะคัดเอาครับเอาตัวใหญ่ๆไปกินพี่น้องตัวน้อยๆเขาจะปล่อย
เห็นไหม
ไว้คือเก่าให้มันใหญ่เขายังไม่เอาอีก
เนาะ
นี่
ว่าจังไดขัดทุ่มได
เอาไปนี่ไหมออกไหม
ปะนิน
ไปนิดนี่ไหม
เออ
ตัวนิดตัวน้อยๆนี่ไหม
มันอิ่มบ่ล่ะ ปลาคอออกไว้ค่ะปลาคอไว้สะปน
เออ แม่น ปะคอยจะปนอยู่ปะคอย บอกรุ่นนี้เอาไปรถนะ
โอ้นี่แข็งแรงเหรอวะ
เอาไปเลยมันสิบ่อิ่มกัน
นี่ก็แข็งแรงวะ
เอาไปรถบ่คัด
ไปพี่น้องมาเนี่ยเขาไปเบิ้งเขาไปเฮ็ดกินกันครับ
เอา
นี่ครับ
มันสิบ่อิ่มกันเอาไปรถ
หลายอยู่ครับนี่ประมาณ2 บาทนี่ เนี่ยนอนเด้อวะ
เอาจัด บ่ได้เขากล้อง
มันต้องแบบนี้พี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา <laughs> ไปครับไปเฮ็ดกินกันพี่น้องบ้านนี่ได้แล้วเข้าบ้านครับ พี่น้องหลังจากที่เขาได้ปลามาพี่น้องเขากะทิมา นี่ครับล้างออกแต่ทำความสะอาดปลาเรียบร้อยก่อนพี่น้อง
ล้างแล้ววะ
ยืมตอนฟัก
แรกนี่เขาต้อง จีข่าตะไคร้ก่อนดิเขาว่านะ มันจังหอมเด้ คันเขาบ่จี้นี่มันบ่หอมเด้ พี่น้อง
ธรรมดา อีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเมา เขาต้องหูดเด้บัดนี้เขาสิสีกเด้อบัดนี้
มาพี่ใจนี่ล่ะเต้ครับนะสิซอยให้
ห่อนดิ
โอ้ยกูว่าสิได้กินไงบ่เนาะบาท
ผมว่ากินไปเลยดิ
เอาแล้วเนี่ย ตอนนี้ข่าตะไคร้เขาต้องมาครับต้องมีครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ครับอันนี้ก็หม้อต้มนะครับ
นี่เกียร์บ้านดุง
อันนี้เกียร์บ้านฝางกับเกียร์บ้านดุงผสมกันบัด
อันทางอื่นมันบ่เข้ม เขาได้เด้อเขาได้ <laughs> ยังกับสปอนเซอร์
สนใจเขาได้เด้อครับเกียร์บ้านดุงเกียร์บ้านดุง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 
ปาดว่า
บาทนี่เขาก็สิ พากันมาฟักนะครับผม
เอาตั้ง
ต้มหม้อให้เดือดก่อนพี่น้องน้ำเดือดก่อนนี่ แล้วเสียว หัวปูหัวปลาเขาที่เฮ็ดไว้เนี่ยครับมีว่ามีฮอดอันสีมีฮอด เนี่ย ใส่พี่น้องมกใส่ใส่กับ ไข่มัน ใส่แก้วมาเนี่ย สำรวจทางมดแดงจักหน่อยพี่น้องที่มาเอานี่ครับยึดต้น พี่น้องลงหม้อเลยบัด มาครับกินต้มปลาน้ำกัน
ครับ
นี่แหละครับไปว่านลาก2 บาทพี่น้องจนได้พ่อ <laughs> ปลาได้สา <laughs> เพิ่นนะครับ น้ำกำลังเดือดพี่น้องได้เดือดแล้วเขาก็ปลาลงในพี่น้อง ทำมีหลายเก่ามาใส่ในหม้อน้ำเด้อมดแดง มีหลายมันมี3ห้าง
โอ้หลายด้วยนะ ที่ห้างอยู่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวไม่แง่
นี่มองเอามดแดงเขาก็อยู่ใกล้ๆนะพี่น้อง ต้นม่วงนี่แหละต้นม่วงกับต้นคุ้นนี่แหละ โอ้เดือดได้ที่แล้วครับนี่พี่น้อง เดือดได้ที่แล้วครับน้ำ เอาใส่เครื่องปรุงป่ะเนี่ย ใส่ตะเกียบป่ะ <laughs> เมื่อเงี้ยไข่มดแดง เอาไข่โอ้เฮ้ยน่ะเอาใส่หม้อเลย รวดใส่หม้อเลย
ขั้นได้หรอข้างนั้นสิ
เอ้ยขันหนังตำๆอันนี้มีไข่พร้อมไหม
ครับ ต้องเอาบ่ครับ
เอาเดี๋ยวเอาใส่หม้อเลย โอ้เพียมันอยู่นี่เพีย
ใส่บัตรมือจก
เดี๋ยวหักมาเลยนั่น <laughs> ใส่เลย
แมวแมวแมว เอาออกแมวแมว
โอ้ย
โอ้ยหมดแดงหมดแดง เอาแล้วมากวาดออกเนี่ย
เต็มใส่หม้อไปน้ำครับโอ้ยน้ำขาวจันพันวะ สุดยอดเลย โอ้ขั้นมาเลย
โอ้
โอ้หลายๆซอยบ่ได้ตอนนี้
โอ้สุกแล้วพี่น้องต้ม อันเขาต้ม โดนไหลมันเปียได้พี่น้องปลา ต้มโดนไหลมันเปียครับ ต้มโดนไหลมันเปียเดี๋ยวดู เปียโป่งออกมาแล้วพี่น้อง เขาสิปั้นน้ำมันในลาบนี่ครับใส่ในหม้อ ครับใส่ในหม้อ ปั้นน้ำสมใส่ในหม้ออีกครับ
น้ำขี้มือนี่ครับเสียมาเสียม
นี่เห็นจากลูกทุ่งพี่น้องเดี๋ยวเขาจังจะขึ้นไปข้างอีกรอบนึงจักหน่อยเห็นเพราะมันห่อนๆ แต่ว่าเขามันบ่ท่านได้ใส่สุรสนั่นบ่ใส่เกียร์ซื้อบ่ท่านได้นัวปานใด ใส่ผงนัวเข้าไปจักหน่อย โอ้สุกแล้วขั้นข้าวเดียวสุกแล้ว <laughs> สุกแล้วพี่น้องนี่ สุกแล้วกินได้แล้วนี่ เฮ็ดออกสิก็ใส่อันผู้ใดบ่มักก็ เอาไปหมกพี่น้องนี่ครับแต่อันผู้ใด มักเลยก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องกินกันครับ
เดี๋ยวต้นหอมผักชีครับไป
พอดีมื้อนี้มีโอกาสเนาะพี่น้องได้มายามทั้งภาคอีสานเฮาทั้งพี่น้องทั้งหนองบัวลำพูพี่น้อง มาหา ร่วมญาติอีกรอบนึงสงกรานต์ยังพ้อกันเที่ยนึงครับมื้อนี้มีโอกาสเลยมาถ่ายคลิปให้ FC พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่าครับติดตามชมคือเก่าบ้านๆเฮาคลิปบ้านๆพี่น้องได้ก็อย่าทิมกันได้พี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันคือเก่าครับกับทาง channel เฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดได้พี่น้องเนาะ ขอบพระคุณมากมายครับที่เข้ามาติดตามเนาะเดี๋ยวครับเฮามาเบิ่งวิธีเดี๋ยวเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิไปปรุงพี่น้องนี่แหละปั้นน้ำมันใส่หม้อให้มันสมๆแล้วเดี๋ยวเฮาไปปรุงกันคือเก่าครับ เอาขึ้นไปข้างน้ำอีกรอบนึงแล้ว อันนี้ผมย่านมันเปียโพดมันสิบ่แซ่บพี่น้องเพราะว่าไปหามดแดงคั้นอันนี้อยู่บ่ทันได้เลยปรุงไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นข้างอีกรอบนึงครับน้ำที่เขาปั้นดอกนี่เป็นไปดับข้าวป่าเบิดได้พี่น้องบ่มีข้าวเลยครับน้ำมันเนี่ย น้ำส้มมดแดงนะครับ รับประกันได้พี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งบ่มีข้าวครับเฮ็ดแบบปลานี่ครับอันนี้ขี้ปลาใส่ใบตองไว้แล้วขี้ปลากับไก่ปลาเขาสิอูแล้วก็ใส่แก้วครับเป็นแก้ว โอ้แซ่บคักพี่น้องนี่ครับหอมที่เขาสิใส่พี่น้องเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วครับหลังจากคั่นปลาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเตรียมหอมไว้ใส่ครับ กำลังหั่นอยู่ นี่มีต้นหอมนะครับแล้วก็หอมแดงพี่น้อง ใบมะกรูดก็ใส่ได้พี่น้องถ้าเขามักให้มันหอมใบมะกรูดหอมรวมไปละใส่ลงไปเลยครับมีทั้งหอมผักชีทั้งต้นหอม นะครับใส่รวมกัน ถ้าเขาอยากใส่บักกอกก็ได้ครับพี่น้องถ้ามีบักกอกคั่นใส่กันนี่ได้ ถ้าว่าผมสำหรับผมนี่ว่ามดแดงนี่ก็สุดยอดแล้วได้มดแดง ใส่มดแดงเข้าไปนี่ก็สุดยอดเลย แซ่บคักแล้วครับ ใส่มดแดง พร้อมหมดตัวอย่างแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอจักหน่อยครับเดี๋ยวเขาจะปรุงอาหารกันแล้วก็มากินกันครับแก้วน้ำครับนี่ หมกขี้ปลา ใส่ใบตองเรียบร้อยหมกสุกแล้วเขาก็มาเปิดใส่กับถ้วยรถพี่น้องบัดนี้ใส่แก้วกัน ร้อยนะเดี๋ยวจะใส่เครื่องพี่น้อง เดี๋ยวใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่ชูรสลงไปก็ได้ที่แล้วครับนี่ ตักเอาเลยพี่น้องหมกขี้ปลากับหมกไข่ปลาครับสองหมก นี่ มาพี่น้องบัดนี้มาปรุงกันครับ เชฟสั่งมาจากซาอุแล้วนี่หัวจะบินมา
ใส่น้ำปลาบ่ค่อยใส่นะครับ มันเข้า
เออ
ใส่เกียร์เอา
ใส่เกียร์ ครับ
สิอูเรื่องสิลาบ
นี่เชฟมาแล้วพี่น้องอันนี้ใส่ลงไปรสพี่น้องนี่แซ่บหลาย
อันนี้อีกที่นึงบ่น่ะ
นี่
อีพีหนึ่งหรืออีพีสอง
นี่ครับ
อีพีสอง
บักพริกนี่ก็
งวดต่อไปงวดต่อไป
จัดไป
งวดต่อไปหาป่า
ว่าแต่เฮามักซ้ำใดเผ็ดแห้งเผ็ดค่อยใส่เอาพี่น้องพริกนี่ ครับ ใส่ลงไปเลยพี่น้องข้าวคั่วหัวหอมบักพริก นี่ครับใส่ แบบเก่ามันนี่แหละพี่น้องแบบลาบแบบก้อยบ้านเฮานี่แหละพี่น้องใส่เข้าไปเลยเพราะว่าเฮาต้องแต่ว่าเฮาคั่นปลามันได้แบบนี้ผงว่าง่ายจังซี่แล้ว ใส่ลงไป
อีกหน่อยซอยสักหน่อยใส่หน่อย
มันแซ่บอยู่แล้วพี่น้องอันนี้ ปลาก้อยปลาเนี่ยมันแซ่บตัวเมื่อหางแต่เฮ็ดคักตัวมันหางแตะกี้ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นนึง สีมันดูเชฟ เป็นไง
ข้างในเลยนี่
ยังสิวะ
ต้อง
แซ่บครับ
จานนี้หลังบ้าน กับปั่นเลย
เป็นไงก็แซ่บไปก็
เอาพี่แซ่บนะครับ
แซ่บแล้วอันเชฟว่า
สองจานสอง
แซ่บแล้วแซ่บแล้วเชฟว่า ใส่ถ้วยเท่าแล้วพี่น้องเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องตักใส่ถ้วยกินกันเลยครับบัดนี้มามาครับผม ไปกินลาบปลาต้มปลาใส่หมดแดงพี่น้องน้ำขาวจันพันมาบ่ปั่นเลย นี่ครับแต่ว่านี่เฮากินแบบนี้เลยพี่น้องเบิ่ง ก้อยครับก้อยปลาครับ เดี๋ยว ผมก็ยะได้เหรอ <laughs> ก้อยปลา
เออ สวัสดียอด
ได้จ้าน้องแซ่บบ่
คักคักคัก
<laughs> เบิดกูเท่านั้นพี่น้องนี่ครับ
เชฟมาจาก
เนี่ยเชฟมาจากเกาหลีเป็นไงเชฟ
อิสราเอล แซ่บ
<laughs> เป็นไง
มันห่อนเขาเรื่องเป่า
เชฟจากเกาหลีครับ มามาพี่น้องคักบันยังก็ว่านี่ครับบรรยากาศพี่น้องกินข้าวบรรยากาศแซ่บๆครับเพื่อนนัวๆน้ำกันครับเพื่อน ว่างไหนพันอร่อยป่ะ
แซ่บครับ
แซ่บคักนะ
นี่เชฟครับนี่เชฟ
เชฟมาจากใส่ก่อนมาจากซาอุสิ เมื่อมาคือมันต้องมาจากอะไรก็เกาหลีเด้อ เกาหลีหรือญี่ปุ่นอย่างเดียวครับ เชฟ เนี่ยพี่น้องนานๆที่มา กินข้าวกินปลากันครับร่วมญาติร่วมเพื่อนร่วมฝูง กับบรรยากาศน้ำใกล้ๆสงกรานต์แบบนี้นะพี่น้องครับทั้งนี้ก็ฝากเข้ามาติดตามครับทั้ง channel เฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe กันคือเก่าขอบพระคุณทุกภาคนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้เฮาก็ พา FC มาเที่ยวบ้านนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปบ้านป่านะครับบ้านป่าที่อยู่ในสาเนี่ยที่เพิ่นที่ หมดพี่หมดน้องเพิ่นเฮ็ดไว้ล่ะพี่น้องพอเฮามา นานที่เฮากลับมาเทศกาลเฮาก็ มาร่วมตัวกันแล้วก็ไปกินก็ม่วนกรุ๊บแล้วครับมื้อนี้ดีบ่ดีก็สิเมาเปไปพุ่นละแต่ละอ้ายนี่ <laughs> นะครับขอบคุณมากๆครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
ครับ